อืม ไปไหนอะ
อ่ะนี่ไง เราจะพามาดูรถ อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้พี่อันจะพามาดูรถ พาเพื่อนๆมาดูรถกระบะ ที่เกริ่นเอาไว้ในคลิปอ่าของ
หอก
ฟอร์ดอ่าของ Ford ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแผง
อ่าไม่ถึงแสนสี่ประตู นี่ไงคันนี้นี่ไง มา ดูเลย สีสวย สีสวยเลยกิฟเลย มิตซูบิชิไททันสี่ประตู ตัวพัด นี่ล้ออย่างนี้ไปเลยนะ นี่ให้ล้อไปเลย
โอ้โหให้ล้อด้วย
อ่า ให้ล้อไปเลย เอาล้อนี้ไปเลย อ่า ขอบยี่สิบ อ่า เออ ลืมบอกไป อันนี้เป็น สองจุดสี่ เบนซินเป็นเครื่องสองจุดสี่
เรื่องลิง
เบนซิน แต่ อืม เราติดแก๊สมาให้แล้ว
เหรอ
อ่า ติดแก๊สมาให้แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แจ้งลงเล่มนะ ก็แล้วแต่ว่า เพื่อนๆจะเอาแก๊สหรือไม่เอาแก๊ส ถ้าไม่เอาแก๊สยกเลิกได้ แต่ถ้าเอาแก๊สเราก็ใส่แก๊สเข้าไป แล้วก็เราก็ไปแจ้งจดใหม่ อะไรเงี้ย
ก็ไง
อ่าได้ โอเค มา มาดูกันเลย นี่ดูภายในเลย อ่า ดู ดูได้เลย เป็นไง ไม้สามแสนกว่าโล
อะไรถามแผง
อ่า ไม้สามแสนกว่า อ่า ดูข้างหลัง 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 ด้านหลัง ด้านหลัง หลัง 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 หลังรถไม่หลังพี่
<laughs>
<laughs> นี่เป็นไง โอเคนะ ตามสภาพเลยนะ เราไปตามสภาพเลย
ถามมาเอา
อ่า ไปตามสภาพเลย
แถมผมไม่ไหน
อ่า ใช่ แต่แต่ผมรองพื้นเนี่ย ไอ้รองเท้าเนี่ย ใหม่ อ่า โอเค ดูสีรถต่อ ดูรถต่อ มา นี่เป็นไง บางๆนะ บางๆ บางๆ อ่ะ ดูถังแก๊ส ดูถังแก๊ส นี่ดูถังแก๊ส อยู่ข้างล่างนะ นี่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ที่เพิ่มมาคือโช้ค
เออ
อ่า นั่นคือกันโคลง
ผม
กันโคลง กันโคลง นี่สาดโค้งอะไรนี่ไม่ต้องกลัว นะ กันโคลง มีให้พร้อม นะ มันไม่ไปเกะกะตรงในกระบะเราไง เพราะถังแก๊สอยู่ด้านล่าง อ่า ประหยัด ประหยัด ง่ายๆเลยคือประหยัดเลยแหละ นี่สีเดิมๆเลยนะ อ่า สวย สวย อันนี้ อันนี้เป็นไฟเลี้ยว แต่ว่านี่เรา เรา เราให้ไปตามสภาพเลย ราคานี้เลย เก้าหมื่นเก้าพันบาท มา เป็นไง โอเคไหมล่ะ อ่า เป็นไง สวย อ่า มา ทวนอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็น Mitsubishi Triton สี่ประตู Plus สองจุดสี่ เบนซิน ติดแก๊สได้พร้อม
พี่แอะไม่ยอม
อ่าติดแก๊สได้พร้อม ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท เก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีพิเศษให้อีก
อ๋อพี่เอ๊ะอีก
แก๊สให้ไปเลยหนึ่งถัง
หนึ่งหลัง
อ่า แก๊สหนึ่งถัง เติมน้ำมันให้อีกพันหนึ่ง
น้ำมันนี่
อ่า เดี๋ยวเติมเบนซินให้อีกพันหนึ่ง แก๊สหนึ่งถัง อ่า เพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม เก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งสองสองแปด นะฮะ หรือ ใต้คอมเมนต์ อ่า ใต้คอมเมนต์ มีเบอร์โทรเบอร์โทรมีอะไรต่อมีอะไรให้พร้อมเลยอ๋อดูห้องเครื่อง
ขอดู ขอดูห้องเครื่องหน่อย
อ่า โอเค แหมลืมเลยเนี่ย เออ โอเค
อีไปไหน
ลืมเลย อากาศมันร้อนผสมเย็น <laughs> นี่ นี่ อันนี้คือเครื่องเบนซิน
เรื่องแรงลิง
อ่าเครื่องเบนซินเดิมๆนะไม่มีชน รถสวย เดิมๆ
อ้าว
ไม่ชน
ขาหาย
ไหนอ่ะ อ๋อฝา โอเคไม่เป็นไร อันนี้มันเล็กน้อย
เล็กน้อย
อ่า เล็กน้อยเราไปตามสภาพนะ
ขาแบบอาบ
อ่า เราก็ยังยัง ไปตามสภาพ อ่า ไปตามสภาพ ขายตามสภาพนะครับ อันนี้นะฮะ อ่า ภาษีพรบ เล่มมี เล่ม เล่ม เล่มมี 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 ภาษีพรบ อ่า ลูกค้าต้องไปต่อเอง
ต้องต่อ
อ่า เราไปตามสภาพ ราคานี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้ม
อืม
คุ้ม คุ้มโคตรเลย น้ำมัน หนึ่งพัน บาท เติมให้เลย
ครับ กลับแบก
ราคานี้เลยนะ ห้ามต่อนะ
อ๋อ
เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้ามต่อเลย แถมแก๊สให้อีกถังหนึ่ง แถมแก๊สอีกถังหนึ่ง น้ำมันอีก หนึ่งพัน บาท โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องอั้นซิ่งรถสวยนะครับ หรือท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลย ได้เลย ด่วนเลย โทรด่วนได้เลยนะครับ เน้น เน้นโทรดีกว่า นะครับ เน้นโทรดีกว่า ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ อ่า ใต้คอมเมนต์ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าจะให้ไวคือเน้นโทรเลย ปุ๊บ อย่างเงี้ยคือโอเคจบเลย อะไรประมาณเนี้ย ได้แน่นอนรถอะถ้าโทรมา โอเคครับ ยังไงฝากรบกวนกดติดตามด้วยนะครับ ช่องอั้นซิ่งรถสวย เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เด็ดๆ เดี๋ยวมีเด็ดอีก เดี๋ยวมีเด็ดอีก ไม่ต้องกลัว โอเค บ๊ายบาย ไปละ